สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาฝึกโยคะกันค่ะ คลิปนี้เป็นโฟลว์สไตล์วินยาสะต่อเนื่องสำหรับปลุกพลังงาน เหมาะที่จะทำในตอนเช้า วันนี้เราจะเล่นกันที่ข้อต่อสะโพกที่เป็นจุดกำเนิดพลังงานในร่างกายกันค่ะ วันนี้ขยับข้อต่อสะโพกกันทั้ง 6 ทิศทาง เสริมทั้งความแข็งแรงและความยืดหยุ่น ถ้าพร้อมแล้วเราไปเจอกันที่เบาะเลยค่ะ นั่งขัดสมาธิหลวมๆเลยค่ะในท่าสุขาสนะ เท้าซ้ายอยู่ด้านในเท้าขวาอยู่ด้านนอกวางมือสบายอยู่เหนือหัวเข่ายืดแนวกระดูกสันหลังขึ้นมาหมุนหัวไหล่ไปที่ด้านหลัง แล้วหลับตาผ่อนคลาย กดคางลงเล็กน้อยหายใจสบายเป็นธรรมชาติอยู่ตรงนี้ รับรู้ถึงการหายใจเป็นธรรมชาติของเรา ไม่บังคับ ไม่ควบคุม ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ หายใจเข้า และหายใจออก ทุกจังหวะเข้า เห็นจังหวะหยุด ทุกจังหวะออก เห็นจังหวะหยุด แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นมาค่ะ เหยียดแขนสองข้างมาที่ด้านหน้าเลย นิ้วโป้งอยู่ด้านใน 4 นิ้วมือกำ หมุนข้อไม้ข้อมือค่ะ 3 2 1 และหมุนกลับอีก 3 2 1 มือจับไปที่หัวไหล่ค่ะ ข้อศอกชิดติดกันไว้ หมุนหัวไหล่กว้างๆค่ะ 5 4 3 2 1 แล้วหมุนทวนกลับอีก 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ จากนั้นมือคลายวางข้างลำตัวโยงปลายนิ้วมือเป็นรูปถ้วยไว้ที่ข้างสะโพกเลย หมุนต้นคอกัน หมุนต้นคอไปทางด้านขวา 5 4 ค่ะ ต้นคอหมุนช้าๆ 3 2 และ 1 ค่ะ จากนั้นหมุนทวนกลับอีก 5 4 หายใจไปด้วย 3 ไม่ต้องรีบร้อน 2 และ 1 ค่ะ แล้วมือวางไว้ที่ด้านหลังสะโพกเลย ปลายนิ้วมือชี้เข้าหาลำตัว ตั้งชันเข่าสองข้าง เท้ากว้างประมาณช่วงสะโพก หายใจเข้าหมุนหัวไหล่ยืดอกไว้ ออกแล้วเบี่ยงเข่าสองข้างล้มมาทางด้านซ้าย แล้วขวา ซ้าย แล้วขวา แล้วมาที่ด้านซ้ายค้างไว้ค่ะ ใบหน้าบิดไปทางด้านขวา 3 2 1 หายใจเข้าค่ะกลับมาตรงกลาง เบี่ยงเข่าไปทางขวา ใบหน้าไปทางซ้าย 3 2 และ 1 ค่ะ กลับมาที่ตรงกลาง พันเท้าวางมือที่หัวเบาะเจอกันที่ all four position ข้อมือตรงกับหัวไหล่ หัวเข่าตรงกับข้อต่อสะโพก แคทเข่ากันสัก 5 ครั้งค่ะ หายใจเข้าหย่อนท้องกระดกก้นแอนอกเข่า หายใจออกม้วนก้นเก็บท้องโค้งหลังแคท เข้าหย่อนท้องยืดอกเข่า ออกม้วนก้นโค้งหลังแคท เข้ากระดกก้นเป็น cow ออกม้วนก้นเป็น cat Cow pose Cat pose เข้าแล้วเข้า ออกโค้งหลังเยอะๆ หายใจเข้าค่ะกลับมาที่ neutral spine ถอยสะโพกไปที่ด้านหลัง table dance เข่ากางกว้างประมาณขอบเบาะ หมุนควงสะโพกไปทางขวา 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ แล้วหมุนทวนกลับอีก 5 4 3 หมุนกว้างๆ 2 และ 1 ค่ะ แล้วจิกปลายเท้า ยกสะโพกขึ้น สู่ downward facing dog down dog แรกของวัน ย้ำส้นเท้าซ้ายขวาไปมา คลายแฮมสตริง คลายกล้ามเนื้อด้านหลังต้นขา ย่อยืด ย่อยืด อยู่ตรงนี้ ยืดแนวกระดูกสันหลังไว้ จากนั้นค่ะ ส้นเท้าสองข้างไปทางขวา ย่อเข่า ยืดสีข้างลำตัว บิดมาทางซ้าย ยืดสีข้างขวา บิดไปทางขวา ยืดสีข้างทางด้านซ้าย จากนั้นกลับมาที่ตรงกลางสู่ downward facing dog กดส้นเท้าสองข้างลงถ้าไหว แล้วค่อยๆเดินเท้าเล็กเท้าน้อยมาหาฝ่ามือที่หัวเบาะ หายใจออกพับตัวก้มใครยังตึงขาอยู่ งอเข่าเอาไว้ได้ค่ะ หายใจเข้าแล้วค่อยๆโรลแนวกระดูกสันหลังกลับขึ้นมายืนแขนข้างลำตัวเลย หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว เข้า ออก เข้าลึก ออกยาว พร้อมแล้วไปที่ Sun Salutation A กัน2รอบนะคะ นิ้วพวกเท้าชิดส้นเท้าห่างจากกันเล็กน้อย แขนข้างลำตัวเลย หายใจเข้าวาดแขนมือประกบ หายใจออกพับตัวก้มอุตตนาสนะ หายใจเข้ายืดอกขึ้น ถอยเท้าขวาเท้าซ้ายไปสู่แพลง ออกยุบศอกลงจตุรังคะ หายใจเข้า upward dog หายใจออก downward facing dog ค้างอยู่ตรงนี้ที่3ลมหายใจ 3 2 1 ยกส้นเท้างอเข่าค่ะ ก้าวเท้ามาที่ด้านหน้า หายใจเข้า ออกพับตัวลง หายใจเข้าลุกกลับขึ้นมายืนมือประกบ ออกคลายมือ รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าวาดแขน ออกพับตัวลง หายใจเข้า flat back ถอยเท้าไปที่ด้านหลังค่ะ สู่ plank pose ออกยุบศอกลง เข้าสไลด์ตัว upward facing หายใจออกค่ะ downward facing dog อีก3ลมหายใจลึกยาว 3 2 1 ยกส้นเท้า งอเข่า ก้าวเท้ามาที่ด้านหน้าให้เบา หายใจเข้า flat back ออกพับตัว เข้ายกตัววาดแขน ออกคลายมือลง หมุนข้อไม้ข้อมือค่ะ หมุนออก 3 2 1 จากนั้นหมุนข้อต่อหัวไหล่ไปด้านหลัง 3 2 1 หมุนต้นคอค่ะ สัก 2-3 ครั้ง 3 2 1 แล้วหมุนกลับอีก 3 2 1 เช็คข้อมือสักเล็กน้อยค่ะ แล้วเราไป flow กันเลย นิ้วโป้งเท้าชิดส้นเท้าแยกหรือยื่นเท้าขนานกันก็ได้ หายใจเข้าวาดแขนมือประกบ หายใจออกงอศอกแอนอกกระดกก้น hollow back เข้าวาดแขนม้วนก้น ออกพับตัวลง เข้ายืดอก flat back ถอยขาสองข้างไปที่ด้านหลังสู่ plank ออกยุบศอกจาตุรังค่ะ หายใจเข้า upward facing dog หายใจออกและ downward facing dog หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลอยขาขวา three leg dog คว่ำสะโพก ออกก้าวเท้าขวามาวางที่ด้านหน้าระหว่างฝ่ามือ ถอยเท้าซ้ายไปด้านหลังให้ไกล วางเข่าซ้าย จิกปลายเท้าซ้ายไว้ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมาหย่อนสะโพกเหยียดแขน 3 2 1ค่ะ วางมือคร่อมเท้าขวา หายใจเข้าถอยสะโพกไปที่ด้านหลังกระดกปลายเท้าขวา ออกแล้วพับตัวหาต้นขาขวา 3 งอเข่าขวาไว้ได้ 2 1ค่ะ งอเข่าขวากลับมาที่เดิม หายใจเข้าค่ะลอยขาขวากลับไปที่ Three Leg Dog ออกก้าวเท้าขวามาที่ด้านหน้าระหว่างมืออีกครั้งหนึ่ง เท้าซ้ายค่ะปิด 90 องศา option 1 วางท่อนแขนขวาไปที่เหนือเข่าขวา option 2 โยงมือเป็นรูปถ้วยวางไว้ที่ขอบเท้าขวาด้านใน option 3 วางมือให้เต็ม เหยียดแขนซ้ายขึ้น 3 2 1 ค่ะ วางมือคร่อมเท้าขวา ปิดเท้าซ้ายกลับเข้ามาประมาณ 45 องศา แล้วเปิดมือขวาขึ้นหาเพดานบิดลำตัวเปิดไปทางด้านขวา 3 ไม่ไหวโยงมือซ้ายเป็นรูปถ้วย 2 คลายมือวางคร่อมเท้าขวา หายใจเข้าลอยเท้าขวากลับไปที่ Three Leg Dog ออกก้าวเท้าขวามาที่กลางเบาะค่ะ มือขวาจับเอว ยืนด้วยขาขวาข้างเดียว งอเข่าซ้ายเข้ามาหาอก option 1 มือซ้ายจับที่เข่าซ้าย option 2 เหยียดขาซ้ายไปที่ด้านหน้า 3 2 1 เปิดเท้าซ้ายออกไปที่ด้านข้างอีก 3 2 micro bend เข่าขวาได้ 1 ค่ะ ขาซ้ายกลับมาที่ตรงกลาง สลับมือ มือขวาเอื้อมไปจับขอบเท้าซ้ายที่ด้านนอก ส่งแขนซ้ายไปที่ด้านหลัง ตามองตามปลายมือซ้ายเป็นลำดับสุดท้าย 3 2 1 ช้าๆค่ะ หันใบหน้ากลับมาตรงกลาง คลายเท้า วางมือ ไปกันที่ side plank ค่ะ วางมือซ้ายให้เต็ม ขาขวาประกบที่ขาซ้ายเลย เหยียดแขนขวาขึ้นหาเพดาน 3 หัวไหล่ซ้ายไม่ยุบ 2 1 ค่ะ วางมือขวากลับมาที่เบาะ เป็น plank หายใจออกยุบศอกลง หายใจเข้า upward dog หายใจออก downward facing dog ไปต่อกันเลย หายใจเข้าลอยขาซ้าย three leg dog ออกก้าวซ้ายมาที่ด้านหน้าระหว่างมือถอยเท้าขวาให้ไกล วางเข่าขวาจิกปลายเท้าขวาไว้ หายใจเข้าค่ะ หย่อนสะโพกยืดอกเหยียดแขน 3 2 ทุกลมหายใจออกหย่อนสะโพกอีก 1 วางมือคร่อมเท้าซ้าย หายใจเข้าถอยสะโพกไปด้านหลัง ออกแล้วพับตัว 3 2 และ 1 งอเข่าซ้ายกลับมาที่เดิม หายใจเข้าลอยเท้าซ้ายกลับไป Three Leg Dog ออกก้าวเท้าซ้ายมาที่ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง เท้าขวาปิด 90 องศายกตัวขึ้นมา เลือก option ของตัวเองเลย โยงมือหรือวางเต็มมือ 3 2 1 วางมือสองข้างคร่อมเท้าซ้ายค่ะ ทวิสต์ลำตัวไปทางซ้าย เปิดแขนซ้ายขึ้นหาเพดานอกซ้ายเปิดไป 3 2 1 ค่ะ วางมือคร่อมเท้าซ้าย หายใจเข้าลอยเท้าซ้ายกลับไป Three Leg Dog ก้าวเท้าซ้ายมาที่กลางเบาะ มือซ้ายจับเอว ยกเข่าขวาขึ้นมาใกล้อก จับเข่าหรือจับขอบเท้าเลือกด้วยตัวเอง 3 2 หนีบศอกซ้ายเข้าหาลำตัว 1 เปิดขาขวาออกไปทางด้านขวา อีก 3 2 1 ค่ะ ขาขวาค่ะกลับมาที่ตรงกลาง สลับมือ เอื้อมมือซ้ายไปจับที่ขอบเท้าหรือจับที่เข่า เปิดแขนขวาออกไปทางด้านหลัง ไว้ตามองไปทางปลายมือขวา 3 2 คลายมือจากเท้าค่ะ วางมือสองข้างลงไปที่เบาะถอยเท้าขวาไปให้ไกล side plank ทางด้านขวา ขาซ้ายวางบนขาขวา เหยียดแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน 3 สะบักขวาไม่ยุบดันพื้นไว้ 2 1 ค่ะ วางมือสู่พื้นเข้าสู่แพลง ออกวางเข่าอกข้าง หายใจเข้าเลื้อยตัว upward dog หายใจออกค่ะ ถอยไปนั่งทับส้นเท้าที่ Child Pose Child Pose อยู่ตรงนี้ นิ้วโป้งเท้าชิดติดกัน ส้นเท้าห่างจากกันเล็กน้อย แยกเข่ากว้างได้เล็กน้อยให้มีพื้นที่ให้เราได้หายใจสะดวก ผ่อนคลายคอบ่าไหล่ ผ่อนคลายแนวกระดูกสันหลัง พักอยู่ตรงนี้ที่ 3 2 และ 1 ค่ะ จากนั้นค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมา เดินเข่ามาที่ด้านหน้า พันเท้า สอดเท้า และขาสองข้างไปที่หัวเบาะ เราจะพักในท่า relaxation กันประมาณ 2-3 นาที ขากว้างเท่าขอบเบาะ กางแขนออกไปจากลำตัวให้มีช่องว่างให้เราได้ระบายความร้อนออกจากร่างกาย หลับตาลงผ่อนคลายอยู่ตรงนี้ สักครู่หนึ่ง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณหว่างคิ้วดวงตา กรามและคางผ่อนคลาย ทรวงอกหน้าท้องผ่อนคลาย ผ่อนคลายความคิดและลมหายใจ ค่อยๆ นำความรู้สึกกลับมาสู่ร่างกาย ขยับปลายนิ้วมือ ขยับปลายนิ้วเท้าเบาๆ เรียกสติกลับมา จากนั้นรวบขาสองข้างนะคะชิดติดกัน ประสานมือที่กลางหว่างอก หายใจเข้าเหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะพอยปลายเท้า หายใจออกปาก ประสานมือหายใจเข้าเหยียดแขน หายใจออกทางปาก สุดท้ายค่ะ เหยียดแขนขึ้น หายใจออกปากยาวๆ ตั้งชันเข่าทั้งสองข้าง พลิกตะแคงลำตัวนอนทับแขนด้านไหนก็ได้ เมื่อรู้สึกผ่อนคลายดีแล้ว ค่อยๆ ลุกกลับขึ้นมานั่ง ในท่าสุขาสนะเหมือนเดิม เท้าซ้ายด้านใน เท้าขวาที่ด้านนอก มือวางสบายอยู่ที่เหนือหัวเข่า หลับตาลงยังคงผ่อนคลายใบหน้าดวงตาไว้ หายใจอยู่ตรงนี้สักครู่หนึ่ง ยังคงรับรู้ลมหายใจเข้าออก จากนั้นมือพนมที่กลางหว่างอกค่ะ ถูฝ่ามือให้เกิดความร้อนเร็วแรงเร็วแรงเร็วแรงเร็วและแรง นำฝ่ามือประคบที่บริเวณดวงตา ส่งผ่านความร้อนไปยังกล้ามเนื้อ คาง คอ หัวไหล่ ต้นแขน ข้อศอก ข้อมือ จากนั้นถูมือให้เกิดความร้อนอีกครั้ง เร็วแรงเร็วแรงเร็วและแรง นำฝ่ามือประคบที่บริเวณดวงตา ลืมตาในฝ่ามือ ค่อยๆกระพริบตาถี่ๆลดฝ่ามือลง ขอบคุณทุกคนที่มาฝึกโยคะด้วยกันในวันนี้นะคะ ขอให้พลังงานแห่งโยคะทำให้ทุกคนมีความสุข มีสุขภาพที่ดี ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งของทุกคนนะคะ นามัสเต สวัสดีค่ะ